สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Araya Psk วันนี้นะคะนุ่นก็จะมาแนะนำหนึ่งแอปพลิเคชันที่นุ่นชอบมากๆในการใช้ MacBook แอปนี้นะคะ ชื่อว่าแอป Moom มันเป็นแอปที่จะช่วยในการแบบจัดหน้าจอนะคะ ให้มันง่ายต่อการทำงานมากๆ หลายๆ คนอาจจะเจอปัญหาเดียวกันก็คือเวลาที่เราทำงาน Excel ใช่ไหม แล้วเราอะเหมือนแบบสามารถเปลี่ยนแบบหน้าจอได้โดยการเลื่อนนิ้วผ่านไปผ่านมานะคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะคะ เวลาที่เราเลื่อนนิ้วผ่านไปอย่างเงี้ย มันจะชอบเด้งกลับไปหน้า Excel อันเดิมนะคะ เราก็เหมือนแบบต้องเลื่อนไปอีกทีนึงอะทำให้เราต้องเลื่อนสองครั้งนะคะ แล้วมันก็มีความแบบน่ารำคาญใจนิดนึง นุ่นก็เลยไปหาในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าเออมันมีแอปอะไรบ้างที่มันช่วยให้เราเพิ่มประสิทธิภาพได้มากขึ้นเนาะ ก็เลยเจอกับแอปนี้นะคะ ชื่อว่าแอป Moom แต่ว่ามันเป็นแอปเสียตังค์นะ ก็ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่นุ่นคิดว่าซื้อมาแล้วก็น่าจะใช้ได้ช่วยชีวิตถือว่าคุ้มอยู่นะ และในคลิปนี้นุ่นก็จะมาบอกวิธีการ set up การใช้แอป Moom แล้วก็อย่างที่สองก็คือวิธีการใช้แอป Moom แบบง่ายๆนะคะ ภายในไม่เกิน ห้า นาทีแน่นอนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
หลังจากที่ทุกคนโหลดแอปเสร็จนะคะ มันก็จะขึ้นมาตรงข้างบนหัวตรงริมขวาบน เราก็จะไปกดที่ preference แล้วเราจะเริ่มตั้งค่าทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าปกติที่มันตั้งมามันใช้ไม่ได้นะ เราก็เลยต้องตั้งใหม่ อย่างแรกเนี่ย เราต้องมาดูตรงข้างล่างสุดนะคะ มันจะเขียนว่า run as menu bar อันเนี้ยเราต้องให้มันอยู่ที่ menu bar นะคะ ในเนี้ยมันจะมีหลายอย่างก็คือมี standard มีอะไรของเขา เราก็เลือกที่ menu bar ซึ่งก็คือมุมขวาบนตรงที่เราจะสามารถเห็นได้นะคะ ตัวต่อไปเราก็จะมาดูที่การทำเมาส์ อันนี้เขาก็จะมีให้เลือก สอง แบบก็คือ Zoom Button Control กับ Snap to Edge and Corners ซึ่ง Zoom Button เนี่ยเราไม่ได้เลือกนะคะ เพราะว่าเราใช้ไม่เป็น เราก็เลยมาเลือก Snap to Edge and Corner แทน ซึ่งตอนนี้สิ่งที่ทุกคนควรทำก็คือ ทุกคนต้องไปเปลี่ยนตรง Quarter Screen กับ Half Screen นะคะ พวกเนี้ยเปลี่ยนให้เหมือนที่เราเปลี่ยนเลย เพราะว่าเราคิดว่ามันใช้ง่ายที่สุดแหละ ก็คือแคปหน้าจออันนี้ไว้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพอดูคลิปนี้เสร็จเนี่ยก็ไปตั้งตามกันได้เลย สเต็ปนี้ก็ถือว่าสำคัญยิ่งเลยนะคะ ก็คือคีย์บอร์ดค่ะ คือมันจะเอาไว้ให้เราอะทำคีย์ลัดนะคะ โดยที่เราก็จะกดคีย์ที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่น Command Shift M เพื่อให้มันเข้าไปสู่การที่เราจะได้แบ่งหน้าจอ แล้วก็กดคีย์ที่เราต้องการให้มันไม่ซ้ำกับคีย์ที่เรามีอยู่แล้วนะ แล้วข้างล่างเนี่ยก็เปลี่ยนตามเราเลย คือ copy นะคะ copy แล้วเอาไปทำเลย อย่างเช่น arrow key อย่างเงี้ย เราก็จะแบบเลือกให้มันเป็น move and zoom to half screen แล้วก็ arrow key with command help ก็คือแบบเราก็จะกด command นะคะ แล้วก็จะแบบไปที่ซ้ายขวาอย่างเงี้ย ก็ตามนั้นเลยนะคะ คือ copy ไปเลย ในส่วนของ custom จะเป็นคำสั่งลัดอีกรอบนึงนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ว่าปรับไว้ประมาณที่นุ่นปรับก็โอเคแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็น part ที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือวิธีการใช้แบ่งหน้าจอของจริง ซึ่งนุ่นจะใช้เป็นคีย์ลัด อย่างแรกนะเราก็ต้องเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาสักอันนึงก่อน ทีนี้เราก็จะใช้คีย์ลัดลัดที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะคะ ที่ในแป้นพิมพ์ว่า Control Shift แล้วก็ M นะคะ ทีเนี้ยเราก็กด Control แล้วก็ซ้ายขวา หรือว่าถ้าเป็น Control ขึ้นลงนะคะ มันก็จะขึ้นลงตามนี้แบบครึ่งหนึ่งของหน้าจอเป็นแนวนอน ซึ่งพอเรากดคีย์ลัดของเราตอนแรกก็คือ Control Shift M เนี่ย มันก็จะขึ้นให้แบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีเขียนว่า เออ ถ้าเรากดแบบ Control แล้วซ้าย มันก็จะไปซ้ายไปขวาให้เรานะคะ แล้วก็จะมี Space นะคะ ก็คือกด Space Bar มันก็จะกลายเป็นจอภาพอันใหญ่ให้เราเลย แอปนี้มันก็จะทำให้การทำงานของเรามันสนุกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ซื้อมา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าคุ้ม
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นุ่นได้ที่ Channel Araya Psk นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย